สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับหมิวในช่อง A Piece of Astro นะคะ คลิปนี้ก็เป็นพลังงานดวงดาวราย 2 สัปดาห์นะคะ หรือว่ารายปักษ์ประจำวันที่ 1-15 กุมภาพันธ์นะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วตามตารางที่ลงไว้นะคะ ควรจะลงวันที่ 1 เนาะแต่ว่าด้วยงานด่วนงานร้อนเข้านะคะ ก็เอาเป็นว่ามาลงวันนี้แล้วกันนะคะ ซึ่งหมิวก็อัดวันที่ 4 นะ โอเคค่ะ แต่ก็ขอย้อนกลับไปเนาะเพราะไหนๆก็ทำสไลด์มาแล้วนะคะในช่วงวันที่ 1 นะเข้าเดือนกุมภาพันธ์นะคะ สิ่งสำคัญของวันที่ 1 เข้าเดือนกุมภาพันธ์มาเลยเนี่ยก็คือดาวศุกร์นะคะเขากุมกับเนปจูน จนถึงวันที่ 4 นะคะ ที่ดาวศุกร์เขาเข้าราศีมีนมากุมกับเนปจูนเสร็จแล้ว แล้วเขาก็มากุมกับโหนดนะคะ ซึ่งทั้งดาวศุกร์เนปจูน ดาวศุกร์โหนดเนี่ยเขาเป็น combination ของศิลปินนะคะของดาราของความบันเทิงในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 4อะค่ะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าชีวิตในช่วงนี้เนี่ยมันดูแบบมันสวยงาม มันดูมีสีสัน มันดูทำอะไรก็รื่นเริงบันเทิงใจไปหมด ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆก็ได้ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เจอคนใหม่ๆเนาะเข้ามาในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยคุณก็อาจจะต้องระงับยับยั้งชั่งใจตัวเองนิดนึงว่า สิ่งที่เรามองเขาว่าเราอาจจะมองเห็นแต่ข้อดีหรือมองเห็นแต่ความสวยงามของเขา เราอาจจะยังไม่ได้มองเห็นอีกด้านหนึ่งที่จริงๆแล้วเขาก็เปิดเผยให้เราเห็นนั่นแหละ แต่ว่าเราเลือกที่จะปิดตาข้างหนึ่งเราเลือกที่จะไม่มองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเนาะว่าดาวศุกร์เนปจูนดาวศุกร์โหนดเนี่ยเขาสามารถพูดถึงเรื่องของศิลปะ เขาสามารถพูดถึงเรื่องของความสามารถทางศิลปะแล้วก็วงการบันเทิงได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ทำงานสายครีเอทีฟมากๆอยู่แล้วนะคะ การปล่อยผลงานหรือว่าการเริ่มสร้างสรรค์ผลงานใดๆในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 4 เนี่ย มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณใช้ศักยภาพจินตนาการของตัวเองได้มากที่สุดนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครปล่อยผลงานในช่วงนี้คุณก็อาจจะรู้สึกว่า คนชอบผลงานของคุณง่ายกว่าปกติ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ใครๆก็พร้อมจะเสพศิลปะอยู่แล้วนะคะ หรือว่าใครๆก็พร้อมจะเสพงานอาร์ตก็คือศิลปะอยู่ดีเนาะ มันให้อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แล้วถ้าตามในพื้นดวงเวลาใครที่มีดาวศุกร์เนปจูนนะคะ เขาพูดถึงคนที่มีความสามารถด้านศิลปะอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดว่ามีดาวศุกร์โหนดด้วยมันหมายความว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เติบโตมาในแวดวงของคนที่ทำงานศิลปะนะคะ อาจจะเป็นในลักษณะที่คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านหรือว่าเพื่อนฝูงเนี่ยทำงานเป็นดาราศิลปินนักร้องเป็นแดนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้คุณเลยมีความสามารถในการที่จะมองเห็นความสวยงามของสิ่งต่างๆที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณแต่ในขณะเดียวกันในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 4 เนี่ย มันก็เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องระวังตัวมากเป็นพิเศษว่า เราอาจจะมองเห็นแต่ข้อดี มองเห็นแต่ความสวยงามจนมากเกินไป จนลืมมองไปว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันไม่มีสิ่งไหนที่สวยอย่างเดียวไม่มีอีกด้านหรือว่าไม่มีสิ่งไหนที่ไม่มีข้อเสียทุกอย่างมันมีเหรียญ2ด้านเสมอนะคะในช่วงต้นเดือนก็จะเป็นในลักษณะนี้เนาะซึ่งมันก็ผ่านไปแล้วนะคะในช่วงวันที่1วันที่4ที่ผ่านมาเนี่ยใครเจอเหตุการณ์อะไรก็สามารถมาคอมเมนต์แชร์กันได้นะคะ แล้วก็ในช่วงวันที่4ตอนเย็นเนาะช่วงประมาณ 4:40 นะคะก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดาวศุกร์เขาเข้าสู่ราศีเมษซึ่งดาวศุกร์ในราศีเมษนะคะเป็นตำแหน่ง detriment ของเขาหรือว่าเป็นตำแหน่งที่เขาทำงานได้ไม่ดีเลยนะคะเพราะว่ามันอยู่ตรงข้ามกับบ้านของเขาเนาะก็คือราศีตุลนะ แล้วอย่างที่หมิวเคยบอกในช่วงตอนที่ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีมีนซึ่งเป็นตำแหน่ง exaltation นะคะว่าดาวศุกร์เนี่ยเขาชอบพื้นที่มืดชื้นแฉะแล้วราศีเมษนะคะก็เป็น hot and dry เป็นราศีที่ตรงข้ามกับความมืดชื้นแฉะทุกอย่างเลยนะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อะค่ะหลังจากที่เรามองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างมันช่างสวยงามเหลือเกินในช่วงท้ายองศาของราศีมีนพอดาวศุกร์เขาเข้าราศีเมษเนี่ยใครบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันได้มองเห็นความจริงมากขึ้นว่าจริงๆแล้วในช่วงต้นเดือนในช่วงก่อนหน้าเนี่ยที่รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกเคลือบด้วยสีโรสโกลอะเรามองทุกอย่างผ่านเลนส์สีกุหลาบอะ ตอนนี้มีคนมาเช็ดสีมาเช็ดฝ้าที่แว่นตาเราแล้วเราก็มองเห็นความเป็นจริงมากขึ้นนะคะแล้วดาวศุกร์ในราศีเมษเนี่ยเขาก็มีความไม่ค่อยอยากสานสัมพันธ์กับใครมากสักเท่าไหร่เนาะแล้วถ้าสังเกตนะคะว่าพอดาวศุกร์เขาเข้าราศีเมษไปที่ตำแหน่ง0องศาแล้วเนี่ยก็ถือว่าเขาเริ่มที่จะเซ็กทายนะคะกับดาวพลูโตในราศีกุมแล้วนะเพราะดาวพลูโตเขาอยู่ที่2องศานะคะแล้วมันให้ความรู้สึกที่ว่าต่างฝ่ายต่างมีความคิดเป็นของตัวเองเนาะจะไม่ค่อยอยากยอมใครเพราะว่าฉันอยากจะยึดถือความคิดของฉันน่ะความคิดของฉันนี่แหละ support ตัวฉันได้ดีที่สุดอย่างเงี้ยนะคะทำให้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ที่โอเคเริ่มมองเห็นความเป็นจริงแล้วหลายๆคนนะคะที่ผ่านช่วงเวลาแบบคลุมเครือไม่แน่ใจแล้วอีกฝ่ายไม่ให้คำตอบคุณสักทีอะค่ะดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีเมษมันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเลือกตัวเองนะคะมากกว่าที่จะรอเวลารอคำตอบจากอีกฝ่ายนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะคือในช่วงวันที่4เนี่ยเขาก็เป็นช่วงที่ถือว่าดาวจันทร์ใช่ไหมคะเข้าสู่ราศีพฤษภแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวพอวันที่5ค่ะก็จะถือเป็น last quarter moon ในราศีพฤษภนะคะก็คือดาวจันทร์เขาจะทำมุม square กับดาวอาทิตย์เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะไป full moon นะคะแล้วดาวจันทร์ในตำแหน่งที่เขาอยู่ในราศีพฤษภซึ่งเป็น exaltation ของเขาในขณะที่ depositor ของดาวจันทร์ในราศีพฤษภก็คือดาวศุกร์เนาะดาวศุกร์เขากลับอยู่ในตำแหน่งที่เขา detriment นะคะเบลก็เลยรู้สึกว่าในวันที่5เนี่ยขออ่านเลยแล้วกันนะในวันที่5นะคะอาจจะมีข่าวเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนาะเกี่ยวกับผู้นำผู้หญิงนะคะหรือว่าจะหมายถึงสุภาพสตรีหมายเลข1ของแต่ละประเทศอย่างเงี้ยก็ได้หรือว่ามีการพูดถึงกฎหมายด้านสิทธิสตรีนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของเทคโนโลยีทางการแพทย์หรือว่าการตั้งครรภ์การคุมกำเนิดนะคะ แล้วก็ในช่วงวันที่ 5 นะคะ ไอเดียที่คิดขึ้นได้ในวันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำจริงไม่ได้หรอก คุณอาจจะรู้สึกว่ามันมาก่อนการเกินไป แล้วก็ละทิ้งมันไปหรือว่าปล่อยมันไปนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคิดอย่างนั้นนะให้จดไว้ก่อน ถึงแม้ว่ามันอาจจะทำไม่ได้ในวันนี้ แต่ว่ามันอาจจะเป็นไอเดียที่ดีมากๆก็ได้นะคะ มันอาจจะอวองกาดนิดนึง แต่ว่าอย่าเพิ่งทิ้งมันไปนะ ให้จดมันไว้ก่อนนะคะ แล้วก็โอเค ผู้คนใหม่ๆที่เข้ามาหาคุณในวันนี้นะคะ อาจจะยังไม่น่าไว้วางใจเนาะ ระวังการเข้าหาเพราะผลประโยชน์บางอย่าง หรือว่าความสัมพันธ์แก้เบื่อชั่วคราว จริงๆอันนี้ก็คือมาตั้งแต่วันที่ 1 เลยนะคะ จนถึงวันที่ 5 เลยเนี่ยละเนาะ แล้วก็ต่อมานะคะ วันที่ 5 เนี่ยก็เหมาะกับการลงทุนเพื่อเก็งกำไรนะคะ หรือว่าการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงมาก ประมาณว่าถ้าไม่ได้เท่าตัวก็หมดเนื้อหมดตัวไปเลยนะคะทุกคนโอเค แล้วก็ตำแหน่งที่จะต้องระวังนะคะ คือคนที่มีลัคนานะคะ หรือว่าดาวเจ้าลักษณ์ หรือว่าดาวสำคัญในตำแหน่ง 23-25 องศาราศีเมษ แล้วก็ราศีตุลนะคะ ระวังคำพูดมากๆนะ อาจจะเผลอพูดในสิ่งที่ควรเก็บอยู่ในใจออกมานะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารในลักษณะที่ สิ่งที่คิดไว้อะมันหาคำอธิบายไม่ได้ แล้วก็อีกตำแหน่งนะคะ คือตำแหน่ง 28-29 องศาราศี Mutable Sign Mutable Sign ก็คือราศีมิถุนกันธนูแล้วก็มีนนะคะ แล้วก็ 0-12 องศา Cardinal Sign ก็คือราศีเมษ ราศีกรกฎ ราศีตุล แล้วก็ราศีมังกรนะคะ ควรใส่ใจกับสิ่งที่คุณจะเริ่มต้นในช่วงวันที่ 4-6 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ไม่ว่าสิ่งที่มันเพิ่งเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 4-6 เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับคุณโดยตรง หรือว่าเกี่ยวข้องกับคนที่บ้านหรือคนที่ทำงานนะคะ เพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะ มันอาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งในวันที่ 14-16 สิงหาคมนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้มันเกิดขึ้นด้วยความยากลำบาก คุณอยากจะเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรสักอย่างแล้วมันลำบากมากๆเลยในช่วงวันที่ 4-6 อ่ะ เดี๋ยวพอเข้าช่วงเดือนสิงหาคมมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือไปอย่างเร็วเลยเนาะในช่วงต้นนะคะ เพราะยังไงมันคือแบบมันผ่านไปแล้วค่อนข้างเยอะนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เข้าวันที่ 7 นะคะ วันที่ 7 กุมภาพันธ์เนี่ย อันนี้คืออย่างที่บอกเลยนะว่าสิ่งสำคัญคือดาวศุกร์ในราศีเมษนะคะ เซ็กไทดาวพลูโตในราศีกุม ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าศุกร์เซ็กไทพลูโตอ่ะมันให้ความรู้สึกว่าคุณน่ะจะเลือกความคิดของตัวเองมากขึ้น เลือกสิ่งที่ฉันพอใจมากกว่าสิ่งที่คนอื่นจะพอใจอะนะคะ เพราะว่าในวันเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาที่ตรงนี้เลยนะ ดาวพุธในราศีกุมนะคะ เริ่มที่จะเข้าใกล้ดาวอาทิตย์แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเขาจะไปคาซิมี่กันนะคะ แล้วดาวจันทร์นะคะ 17 องศามิถุน กับดาวพฤหัส 11 องศามิถุนนะคะ ก็อยู่เป็นกลุ่มเดียวกันเนาะ แล้วดาวจันทร์นะคะ เขาก็ทรายดาวพุธแล้วก็ดาวอาทิตย์ด้วยนะคะทุกคน แล้ว <laughs> มีอีกหลาย แล้วดาวอังคารที่ยังคงเดินถอยหลังนะคะ เขาก็ควินคังส์กับดาวอาทิตย์ด้วยเนาะ 18 องศาเหมือนกันเลยนะคะ ทำให้วันนี้อาจจะต้องระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งเนาะ เรื่องความรู้สึกแบบเข้าใจไม่ตรงกัน ต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเองอะแล้วเหตุผลนั้นมันก็ไม่มีใครที่จะเรียกได้ว่าถูกหรือผิดอะไรอย่างเงี้ย ระวังการโต้เถียงที่มันไม่มีจุดจบนะคะในวันที่ 7 เพราะว่าต่อให้เถียงไปอะค่ะ เราก็เลือกที่จะเชื่ออยู่แล้วไงว่าเฮ้ยเหตุผลของฉันนะมันดีที่สุด ต่อให้มันจะจบลงแบบมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องยอมรับความพ่ายแพ้หรือว่ายอมรับเหตุผลของอีกฝ่ายอะแต่ว่าในใจก็ไม่ได้เชื่อสนิทใจอยู่ดีไงมันก็ยังจริงๆแล้วฉันดีกว่าเพียงแค่ 1 2 3 4 นะคะ ฉันก็เลยต้องเชื่อเธอหรือว่าฉันก็เลยต้องยอมเธอนะคะในวันนี้เนาะก็เป็นว่าในช่วงวันที่ 7 เนี่ยก็คือระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ การโต้เถียง หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกแบบในใจมันติดอยู่จริงๆอ่ะก็ควรจะเคลียร์กันให้จบๆภายในวันนี้นะคะ เพราะหมิวมองว่าถ้าเกิดว่าเคลียร์ไม่จบภายในวันที่ 7อ่ะเดี๋ยวพอดาวอังคารเขากลับมาเดินหน้า เรื่องมันจะระเบิดเนาะมันจะปะทุขึ้นมาให้คุณต้องกลับมาแก้กลับมาเคลียร์อีกครั้งนะคะ หรือว่าต่อให้คุณจะไม่เคลียร์ในวันนี้จริงๆ เดี๋ยวดาวอังคารเขากลับมาเดินหน้า คุณก็ได้เคลียร์อีกครั้งแน่นอนนะคะทุกคนโอเคไปกันต่อนะคะ ต่อมาเนี่ยก็คือวันที่ 9 นะคะ วันที่ 9 สิ่งสำคัญก็คือดาวพุธคาซิมีนะคะทุกคน โอเค แล้วดาวพุธคาซิมีนะคะ ในวันเดียวกันนั่นเอง เขาก็ ถือว่าเป็นการ trine กว้างๆเนาะกับดาวพฤหัสนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ถือว่าโอเคได้รับอิทธิพลดีจากดาวพฤหัส ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสเนี่ยเขาก็ยังถือว่าอยู่ในองศาของ station เหมือนกันเนาะ ถึงเขากลับมาเดินหน้าแล้วอะค่ะ แต่เขายังอยู่ในองศาเดิมของการที่เขาเดินถอยหลัง เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนักเนาะ แล้วดาวอาทิตย์ในราศีกุมก็เป็นตำแหน่งที่เขา detriment อยู่แล้วนะคะ แล้วบวกกับดาวอาทิตย์ ดาวพุธตรงนี้นะคะ เขาก็ควีนคังส์กับดาวอังคารที่เดินถอยหลัง แล้วก็ดาวจันทร์ที่เข้าในราศีกรกฎด้วยนะหมิวก็เลยมองว่าโอเคในวันนี้มันอาจจะไม่ใช่วันที่ดีนักในการที่จะใช้พลังงานของดาวพุธแบบที่เราใช้ปกติแล้วอะค่ะดาวพุธคาซิมีเนี่ยเขาสามารถสื่อถึงเรื่องของการเผยแพร่ความคิด การ launch product หรือว่าสินค้าโปรเจกต์อะไรต่างๆนานานะคะ หรือว่าการตีพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นวันที่ดีในการทำแต่ว่า Mercury Cazimi ในวันที่ 9 กุมภาพันธ์เนี่ยค่ะหมิวมองว่าการที่เราเปิดเผยความคิดหรือว่าการที่พลังงานมันกระตุ้นให้เรากล้าพูดมากเกินไปอ่ะมันอาจจะทำให้เราอ่ะกล้าพูดในสิ่งที่มันไปกระทบกระเทือนจิตใจคนอื่น หรือมันไปกระทบความคิดความเชื่อของคนอื่นได้แล้วจะมีปัญหาตามมา เพราะฉะนั้นถึงแม้วันนี้ดาวพุธคาซิมีมันอาจจะทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องการพูดความคิดพูดไอเดียของตัวเองออกไปมากๆเลยอะเพราะฉันรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันพูดสิ่งที่ฉันทำอะมันเป็นสิ่งที่แบบทุกคนควรรับรู้โลกใบนี้ควรได้รับรู้ศักยภาพของฉันอะไรแบบเนี้ยแต่จริงๆแล้วการพูดออกไปในวันที่ Mercury Cazimi ในวันที่ 9อะค่ะมันอาจจะไปกระทบกระเทือนคนอื่นได้แล้วมันอาจจะนำมาสู่การโต้เถียงการทะเลาะเบาะแว้งได้นะคะเพราะว่า combination ทุกอย่างดาวอาทิตย์ในตำแหน่ง detriment นะคะ ดาวศุกร์ในตำแหน่ง detriment เนาะ ดาวพฤหัสในตำแหน่ง detriment นะคะทุกคน แล้วก็ดาวอังคารเดินถอยหลังในตำแหน่ง fall ของเขา โอ้ my god มันจะอะไรขนาดนี้ทุกคน เพราะฉะนั้นน่ะวันที่ 9 อ่ะ มันก็ไม่ใช่วันที่ดีในการพูดอะไรมากมายนะ เพราะฉะนั้น Mercury Cazimi ในครั้งนี้ค่ะ มันก็อาจจะยังไม่ใช่วันที่ดีที่สุดในการที่จะทำงานด้านการสื่อสารหรือว่างานด้าน Mercury นะคะ หรือว่าในอีกอย่างหนึ่งเนาะหมิวก็มองว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเดินทางเข้ามาด้วยก็ได้นะคะโดยเฉพาะในช่วง 2-3 วันนี้นะคะ ตั้งแต่เข้าเดือนกุมภาพันธ์มาเลยเนาะก็จะเห็นข่าวเรื่องของการเดินทางทางอากาศนะคะ ที่มีปัญหามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแบบชนิดร้ายแรงมาก ในช่วง Mercury Cazimi ในครั้งนี้ค่ะเบลก็มองว่าอาจจะมีอุบัติเหตุในแนวนั้นอีก ก็ควรจะต้องระมัดระวังไว้ หรือว่าสำหรับคนที่จะเดินทางในช่วงวันที่ 9 นี้เนาะ 7 8 9 10 อย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการ overbooking นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณจองตั๋วผ่านแอปที่เป็นเอเจนซี่อะค่ะ เป็นไม่ได้จองกับสายการบินโดยตรงอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องเช็คให้ถี่ถ้วนนะว่ามันเป็นยังไงยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะคะ โอเค แล้วก็อะไรอีก ถ้าเป็น Moon มาในพื้นดวงอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น medical astrology เนาะ ก็อาจจะต้องระวังเรื่องของปัญหากรดเกินนะคะ ปัญหากรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค วันนี้หลายๆคนก็จะมีปัญหาเรื่องแบบกรดไหลย้อนได้ <laughs> เอาไปกันต่อดีกว่า เดี๋ยวก่อนจะพูดไปเรื่อยนะคะทุกคน ต่อมานะคะในวันที่ 11 กุมภาพันธ์นะคะ สิ่งสำคัญก็คือดาวพุธในราศีกุมนะคะ square กับยูเรนัสในราศีพฤษภเนาะโอเค ก็หลังจากที่เขา cazimi ไปนะคะ แล้วอย่างที่บอกว่า cazimi ในรอบนี้มันดูไม่ใช่วันที่จะให้ผลลัพธ์ที่ดีนักอะค่ะ อย่างที่เรารู้กันว่าอะไรที่เป็น cazimi มันจะให้ผลลัพธ์ที่ดี แต่ว่า cazimi วันที่ 9 เนี่ยมันดูไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ แล้วพอมาวันที่ 11 นะคะ ดาวพุธเขาก็ square กับยูเรนัสนะคะ ในราศีพฤษภ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยเวลาดาวพุธ square ยูเรนัสอะค่ะ เรื่องของระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ เรื่องของระบบแอปพลิเคชันต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะเน็ตล่มได้ แอปธนาคารล่มได้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถพูดถึงการเผยแพร่เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆได้เหมือนกันนะคะ combination ของดาวพุธกับดาวยูเรนัสนะคะ มันพูดถึงไอเดียความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าให้หมิวเปรียบเทียบว่าวันที่ 9 เนี่ยที่ดาวพุธ cazimi อย่างเงี้ยนะคะ กับวันที่ 11 ที่ดาวพุธ square ยูเรนัสอะหมิวก็ค่อนข้างเทให้ในเรื่องของแบบดาวพุธ square ยูเรนัสมากกว่านะ ที่เราควรจะเผยแพร่เราควรจะปล่อยผลงานอะไร หรือว่าเราควรจะขายสินค้าออก Product บริการใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยในช่วงวันที่ 11 มากกว่าวันที่ 9 นะคะ เพราะว่าวันที่ 9 เนี่ยมีโอกาสที่ปล่อยออกมาแล้วอะคนที่ชอบก็ชอบเลย คนที่เกลียดก็เกลียดเลย คือไม่ชอบเลย แต่วันที่ 11 อะมันยังมีลักษณะที่คนที่ชอบก็ชอบเลย คนที่ไม่ชอบก็ยังมีเรื่องให้ถกเถียงให้พูดคุยกันได้ว่า เฮ้ยจริงๆแล้วอะสินค้าที่ร้านนี้ปล่อยออกมา โฆษณาที่บริษัทนี้ปล่อยออกมา จริงๆแล้วอะเขากำลังจะ นำพาเราไปสู่แง่มุมไหนของสังคมนะอะไรแบบเนี้ยมันทำให้แบบคนไม่ได้ปิดใจกับสิ่งที่มันแปลกใหม่ทันทีแต่ว่าทำให้คนเขาพูดถึงมากขึ้นนะถ้าเกิดว่าอยากจะปล่อยอะไรให้เป็นไวรัลเนี่ยก็ในวันที่11นี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเพียงแค่ก็ต้องยอมรับด้วยว่า ความเป็นไวรัลอ่ะมันก็ต้องมีส่วนหนึ่งที่แบบคนชอบมากๆกับอีกส่วนหนึ่งที่แบบคนคนตั้งคำถามคนตั้งข้อสงสัยอย่างเงี้ยเยอะเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะแล้วก็ต่อมานะคะเป็น New Moon ในราศีสิงห์เนาะวันที่12นะคะที่ตำแหน่ง24องศา5นาทีของลีโอนะคะราศีสิงห์ ซึ่ง New Moon รอบนี้นะคะเขาก็ square กับยูเรนัสเลยเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือ 11 12 แล้วกันเพิ่มอีกหนึ่งวัน 11 12 นะคะปล่อยผลงานอะไรใดๆก็ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งอันนี้เลยนะหมิวเขียนว่าสามารถใช้เป็นฤกษ์เปิดร้านค้าได้นะคะโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรรมหรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรนะคะหรือธุรกิจที่ต้องใช้เงินลงทุนสูงและรอนานกว่าจะได้ผลตอบแทนคืนนะคะแต่ว่าเป็นการลงทุนครั้งเดียวแล้วเก็บเกี่ยวได้เรื่อยๆเนาะเพราะว่า New Moon ครั้งนี้ค่ะเป็นราศีสิงห์แล้วณปัจจุบัน Depositor ของ New Moon รอบนี้ก็อยู่ในราศีกุมเนาะซึ่งราศีกุมอะค่ะเป็นราศี fixed sign ในช่วงฤดูหนาวคือเป็นแบบช่วงฤดูที่หนาวที่สุดแล้วก่อนที่เขาจะเข้าสู่ปลายฤดูหนาวนะคะเพราะฉะนั้นอะด้วยความที่เขาเป็น Saturn ด้วยเนาะมิวก็จะนึกถึงเรื่องของการเกษตรนะคะโดยเฉพาะแบบพืชผลทางการเกษตรบางอย่างที่ไม่ได้เก็บเกี่ยวปีต่อปีอะไม่ได้เหมือนปลูกข้าวปลูกผักสวนครัวอะไรอย่างเงี้ยมิวก็นึกไม่ออกเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่คิดอยู่นะคะทำงานเกี่ยวข้องกับการเกษตรพืชผลบางอย่างที่แบบต้องปลูกทิ้งไว้5ปี10ปีแล้วถึงจะเก็บเกี่ยวได้ตัดขายได้อย่างเงี้ยนะก็เหมาะที่จะทำใน New Moon รอบนี้นะคะหรือว่าธุรกิจใดๆก็แล้วแต่ที่ต้องลงทุนมหาศาลนะลงทุนเยอะแล้วก็รอนานกว่าจะได้ผลตอบแทนคืนประมาณว่าเป็นธุรกิจที่ต้องมีเงินเย็นเงินสำรองอยู่ค่อนข้างเยอะค่ะแต่ว่าพอคุณได้ผลตอบแทนคืนแล้วเนี่ยจะเป็นเสือนอนกินไปเลยนะก็เริ่มต้นได้นะคะใน New Moon รอบนี้ด้วยนะคะทุกคนโอเคค่ะก็ถือว่า 11-12 เนาะเป็นวันอีกดีๆนะคะในการที่จะลงทุนต่างๆนานานะคะตามที่หมิวบอกไปหรือว่าเปิดตัวสินค้า Product ต่างๆที่อยากจะให้มีการพูดคุยปะทะสังสรรค์กันในสังคมนะคะก็เหมาะมากในช่วง 11-12 นี้เนาะ ต่อมานะคะวัน 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะคะก็เป็นช่วงเวลาที่ดาวพุธนะคะเดินเข้าราศีมีนนะคะซึ่งราศีมีนนะคะเป็นตำแหน่งที่ทั้ง detriment แล้วก็ fall ของดาวพุธนะคะทุกคนเป็นตำแหน่งที่แบบดาวพุธคือประมวลผลไม่ได้ทำงานไม่ถูกนี่มันอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตฉันเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าหมิวบอกว่าดาวพุธในราศีธนูเนี่ยคือความพูดไปเรื่อยใช่ไหมแต่ว่าดาวพุธในราศีธนูหมิวยังมองว่าเขายังประมวลผลได้ไงคือเขาคิดอะไรเขาก็พูดพูดพูดออกมาแต่ว่าเขายังประมวลผลได้แต่ว่าดาวพุธในราศีมีนอะคือประมวลผลไม่ถูกพูดไม่ออกแบบไม่รู้อะไรเลยคือเป็นตำแหน่งที่แบบอะไรเอ่ยอยู่ๆก็อยู่ๆนึกถึงคนที่แบบอยู่ๆพูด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 แล้วก็ เราก็ช็อตไปเลยอะ shutdown ตัวเองไปเลยอะก็คือดาวพุธเข้าราศีมีนนะคะทุกคนก็อันนี้ก็คือแบบ disclaimer ก่อนว่าไม่ใช่ทุกคนที่ดาวพุธในราศีมีนในพื้นดวงแล้วจะเป็นแบบที่หมิวพูดนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นก็คอมเมนต์มานะคะทุกคน แต่ก็นั่นแหละเอาเป็นว่าดาวพุธในราศีมีนนะคะ เป็นตำแหน่งที่ดาวพุธเขาทำงานได้ไม่ค่อยดี แล้วดาวพุธในราศีมีนนี่แหละเป็นตำแหน่งที่ต้องเรียกว่าระวังเรื่องของ data overload นะคะ คือช่วงที่ดาวพุธเข้าราศีมีนนะคะ หลายๆคนอาจจะเก็บเกี่ยวความรู้เรียน skill อะไรใหม่ๆได้เยอะก็จริง แต่คุณอาจจะเรียนแล้วยังไม่สามารถประมวลผลออกมาได้ทันที ในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เหมือนคุณเป็นฟองน้ำแล้วก็ดูดซับสิ่งต่างๆไปก่อน ดูดซับองค์ความรู้ต่างๆ ดูดซับอารมณ์ความรู้สึกต่างๆไปก่อน ซึมซับประสบการณ์ต่างๆไปก่อน แต่ถ้าเกิดว่ามีคนมาบอกว่าลองพูดออกมาให้ฟังหน่อยสิว่าสิ่งที่ไปเรียนมาสิ่งที่ไปรู้มามันเป็นยังไง คุณจะยังไม่สามารถพูดออกมาได้อะว่ามันเป็นยังไงวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน เพราะว่าอย่างที่เห็นว่าดาวอังคารเขาก็ยังคงเดินถอยหลังอยู่ในราศีธาตุน้ำเหมือนกันซึ่งเป็นราศีกรกฎเนาะดูภาพรวมเลยนะคะในวันที่ 14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ปีนี้เนี่ยดาวจันทร์อยู่ในราศีกันทุกคน โอ้ my god ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดาวจันทร์เขาไม่ชุ่มชื้นอะไม่มีความ fruitful ในชีวิต ดาวอาทิตย์ก็อยู่ในตำแหน่งที่เขา detriment ใช่ไหมคะ ดาวพุธเดินเข้าสู่ตำแหน่ง fall และ detriment ดาวเสาร์อันนี้คืออยู่มานานแล้วเราข้ามไปเลยก็ได้ ดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งที่ detriment นะคะ ดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่ง detriment ดาวอังคารอยู่ในตำแหน่ง fall ทุกคน แล้วในวันนี้นะคะ ดาวจันทร์ในราศีกันซึ่งก็ทำงานได้ไม่ดีอยู่แล้วเนี่ย เขาก็ oppose ดาวเสาร์แล้วก็ contra parallel กับดาวเสาร์ด้วยนะคะ แล้วดาวศุกร์เองอะดาวศุกร์อยู่ตรงไหนเอ่ย ดาวศุกร์นะคะเขาก็เนี่ย contra parallel กับดาวเสาร์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นวาเลนไทน์ในปีนี้นะคะ มันไม่ใช่วาเลนไทน์ที่จะแบบมีความสุขชื่นมื่นอะไรขนาดนั้นน่ะ แต่หลายคนถ้าเกิดว่าได้ของบางอย่างที่มันควรจะ happy ในวันวาเลนไทน์สิ เช่นมีคนซื้อช็อกโกแลต มีคนส่งดอกกุหลาบมาให้ในวันวาเลนไทน์อะไรแบบเนี้ย มันเป็นสิ่งที่คุณควรจะแบบเฮ้ย happy festive วาเลนไทน์เวอร์อะไรเงี้ยค่ะ แต่คุณอาจจะไปจับผิดเรื่องเล็กๆน้อยๆแทนที่จะไปโฟกัสความตั้งใจจริงของอีกฝ่าย เช่นเขาส่งช็อกโกแลตมาให้คุณ แล้วคุณก็แบบปี๊ดแตกเลย ฉันเพิ่งบอกไปไงว่าฉันกำลังจะลดน้ำหนัก ไม่กินช็อกโกแลตอย่าอะไรประมาณเนี้ย <laughs> เวอร์ไปไหมหรือไม่ก็แบบ เขาส่งดอกไม้มาให้คุณ แล้วคุณก็แบบเคยบอกไปแล้วไงว่าแพ้เกสรดอกไม้อย่างเงี้ยนะคะ ทั้งที่คุณควรจะไปโฟกัสความตั้งใจความหวังดีของเขาว่าก็อยากจะให้อะไรที่มันเป็นแบบเนื่องในโอกาสวันวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นวาเลนไทน์ปีนี้หมิวรู้สึกว่าแทนที่มันจะสร้างความ peaceful อะค่ะ มันจะกลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะจะถูกจับผิดจะถูกจดจ้องจนทำให้หลายๆคนอ่ะอาจจะโฟกัสผิดจุดไปนะคะ ก็ต้องดึงตัวเองกลับมาเนาะว่าเรารับรู้อะไรหลายอย่างก็จริงในช่วงวันวาเลนไทน์ปีนี้ แต่เราควรจะมองหาว่าสิ่งไหนคือความตั้งใจจริงของอีกฝ่ายหรือของอีกคนกันแน่นะคะ ทั้งในเรื่องของความรักโรแมนติก หรือว่าเรื่องของครอบครัวเรื่องของเพื่อนฝูงทั่วไปก็ได้นะคะ เพราะหมิวมองว่าในช่วงวาเลนไทน์ปีนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะมองเห็นข้อจำกัด หรือมองเห็น limit บางอย่าง ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าคุณจะโสดหรือไม่โสดนะคะ ทำให้แทนที่เราจะอินกับงานเทศกาลกับไฟกับเพลงอย่างเงี้ยกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยเรามองโลกความเป็นจริงเกินไป จนทำให้มันกดทับจินตนาการ หรือว่ามันกดทับสิ่งที่เราควรจะแบบจอยๆไปในชีวิตนี้นะคะ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับพลังงานดวงดาวของเดือนกุมภาพันธ์ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ สัญญาว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังจะมาให้ตรงเวลานะทุกคน โอเคค่ะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง A Piece of Astro ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ